ก็ไม่ต้องใช้หมากฝรั่มด้วยด้วยกระถางหมากฝรั่มี่เดีวยนะคะอ่ะอันนี้เป็นใบยืนยันการระดมทุนของสภาแม่ล่ะระดมทุนเมืยอวานนี้เวลานี้แค่นั้นแหละสวัสดีค่ะวันนี้นะคะอยู่กับนาวที่จังหวัดชนบุรีบอกแล้วว่า ชนบุรีก็แค่หน้าปักซอยนะคะนี่เลยขอบคุณพี่จอมภัยมากนะคะแล้วก็พี่สุริยาพรด้วยกับรถคันนี้นะคะลูกค้า,าซื้อรถกันเอาเป็นไงบ้างคะโอเคไหมเรื่องผ่านง่ายผ่านไวไหมคะโอเคครับผ่านง่ายผ่านไวครับผ่านง่ายผ่านไวแล้วก็จัดไฟแนนซ์นกี่วันรู้ผลพี่3วันมืเชื่อว่าเชื่อประมาณสองสามวันรู้ผลแล้วนะคะเพราะว่าเราลอยเอกสารจากทางลูกค้าด้วยนะอันนี้ก็คือ ลูกค้าเนี่ยทำอาชีพค้าขายขายผักด้วยขายกล้วยทอดด้วยใครที่อยู่แถวชลบุรีอุดหนุนได้นะอันนี้ร้านอยู่ตรงไหนคะปากทางหนองซำซาครับอะไรนะคะปากทางหนองซำซ่าปากทางนะคะปากทางอะไรนะขอชัดๆดิค่ะหนองซำซ่าหนองซำซาานะคะก็คือใครที่อยู่แถวนี้มาอุดหนุนได้เลยนะคะกล้วยทอดอร่อยมากแล้วก็ ขาวแบบนี้ใส่คอกให้พร้อมใช้เพราะลูกค้าต้องเอาไปบรรทุกด้วยขายของด้วยใครอยากได้แบบนี้ฟรีดาวแบบนี้ไม่ต้องใช้เงินใช่ไหมออกแล้วกันหนูไม่ได้ใช้ค่ะไม่ได้ใช้เงินเลยแล้วไปไปก่อนหน้าหนูไปมากี่เต็นแล้วไปมาประมาณ3เต็นว้าวก่อนหน้ามาหามะนาวเต็นรถบ้านออกไปไปมา3ามเต็นแล้วแต่ละเต็นก็คือยุ่งยากไม่ผ่านไม่ผ่านยุ่งยากไม่ผ่านมาหานาวเนี่ยคือแป๊บเดียวใครที่บเดียวประชาชนเลยใบเดียวเลยนะคะ ใครอยากออกรถกนาวฝากชื่อฝากเบอร์โทรมาเลยนะคะหรือโทรหาเซลล์มะนาวได้ที่0 6 5 7 7 1 1 9 9บรรยากาศรอบๆก็จะนี่เลยจ้ะอบอุ่นบอกเลยว่าอบอุ่นและบรรยากาศดีมากใครอยากได้รถทักขานาวได้เลยโทรหานาวได้เลยฝากเบอร์ไว้ด้านบนแล้วค่ะบ๊ายบายขอบคุณมากค่ะพี่ขอบคุณค่ะ